สำหรับคืนนี้นะคะศึกพรีเมียร์ลีกจะมีลงเตะกันอีก 6 คู่นะคะคู่สำคัญอยู่ที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมนะคะระหว่างอาร์เซนอลทีมอันดับ 6 จะพบกับลิเวอร์พูลทีมอันดับ 7 นะคะจะลงเตะกันเวลา 2:45 นาทีซึ่งปืนใหญ่เจ้าบ้านนัดล่าสุดเพิ่งจะเฉือนเอาชนะไบรตันในรอบ 4 FA คัพมาได้ 3-2 นะคะส่วนลิเวอร์พูลก็แพ้ทางด้านโอแฮมไป 2-3 ตกรอบไปค่ะนัดนี้นะคะอาร์เซนอลจะได้โทมัสแฟร์มาแลนกองหลังกัปตันทีมหายเจ็บกลับมานะคะขณะที่ทางด้านทีโอวอลคอตซานติกาซอล่าและแจ็ควิลเชียร์ที่เป็นตัวสำรองในนัดที่แล้วก็จะกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงค่ะ
เอาจริง
ขณะที่ทีมเยือนลิเวอร์พูลของแบรนแดน รอเจอร์นะคะกุนซือของทีมจะได้ทางด้านโคเซ่เรนาโคเซ่เอริเก้และเกล็นจอห์นสันฟิตกลับมาลงสนามนะคะส่วนนักเตะตัวหลักอย่างสตีเวนเจอราร์ดและหลุยส์
ติดลบเลยแหละ
ซัวเรสจะลงทำเกมรุกค่ะ ส่วนโปรแกรมคู่อื่นๆนะคะเอเวอร์ตันจะพบกับเวสต์บรอมวิชค่ะนอริชจะพบกับสเปอร์2คู่นี้นะคะจะเตะเวลา 2:45 นาทีนะคะฟูแล่มกับพบกับเวสต์แฮมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพบกับเซาท์แฮมป์ตันนะคะเรดดิ้งจะพบกับเชลซี3คู่นี้ก็จะเตะกันเวลา 3 นาฬิกาค่ะ